สวัสดีจ้า พบกันเช่นเดิมนะคะ กับช่องของเราเต้ย ไตรญาเปิดดวงนะจ๊ะ อ่ะ Random กันหน่อยวันนี้ มาดูกันซิว่า สิบสอง ชั่วโมง ภายใน สิบสอง ชั่วโมงเนี่ย จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เออ ภายใน สิบสอง ชั่วโมงเนี่ย นะ จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง หรือคุณกำลังจะได้แบบมีเรื่องอะไรเข้ามาบ้าง สิบสอง ชั่วโมงภายใน สิบสอง ชั่วโมงนี้ จะมีเหตุการณ์อะไร จะมีเรื่องอะไรเข้ามาบ้างนะจ๊ะ เป็น Random นะ เป็น Random พลังงานโดยรวมนะ ไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใด เพราะฉะนั้นแล้ว อาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะจ๊ะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟัง ถ้าคุณเชื่อให้คุณตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้จนจบ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อให้คุณปิดคลิปหรือเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามเอาไว้นะ ใครถูกอกถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ได้นะ ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของทุกคน ขออนุญาตครูบาอาจารย์ประจำตัวของทุกคน ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคน ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรประจำตัวของทุกคนนะคะ ทำจิตให้นิ่ง ทำใจให้เป็นสมาธิเนาะ อ่ะ โฟกัสมาที่พลังงานหน้าไพ่นะคะ ขอก่อนสิบใบแรกนะแม่ มาดูกันหน่อยสิว่า สิบสอง ชั่วโมงนี้ของคุณเนี่ยจะได้เจอเรื่องอะไรบ้าง มีเรื่องอะไรบ้าง ขอก่อนสิบใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสอง ชั่วโมงนี้ของคุณ จะได้เจอได้เจอกับอะไรบ้าง ขอพลังงานใบแรกเป็นพลังงานตัวตนของคุณหน่อยในช่วงนี้ โอ้ ราชาถ้วยแน่นอน เจอพลังงานของคนใจดี เจอพลังงานของคนที่มีความสุข มีความสมบูรณ์ เออ มีความสำเร็จ มีความสมหวัง มีความสมปรารถนา พลังงานของคนที่มีเสน่ห์ เออ พลังงานของคนเจ้าชู้ พลังงานของคนที่เป็นสายเปย์ก็ได้นะจ๊ะ ราชาถ้วย King of Cup เป็นพลังงานที่เหมือนกับว่า ช่วงเนี้ยคุณดูดีจังเลย คุณดูมีเสน่ห์จังเลย คุณดูมีความสุขจังเลย คุณดูชีวิตสมหวัง ชีวิตสมบูรณ์ เออเนาะ คุณดูใจดี คุณดูแบบดู perfect อะเออ นิดนึงช่วงเนี้ย ราชาถ้วย อ่ะ มาดูกันหน่อยต่อจากเนี้ย สิบสอง ชั่วโมงต่อจากนี้ของคุณเนี่ย จะได้เจอได้เจออะไร เนาะ โอภาระสิ่งที่ต้องทำ วิหลายๆคนเลย หลายๆคนเป็นเสาหลักของบ้านนะ หลายๆคนมี หลายหน้าที่เนาะ งานในครอบครัว งานที่องค์กร การงานเยอะเนาะ สิ่งที่ต้องรับผิดชอบ อะไรหลายๆอย่าง เออเนาะ เหนื่อย เออ หลายๆคนกำลังเหนื่อย หลายๆคนกำลังแบกรับอะไรอยู่เนาะ โอ้ย The Hermit พลังงานของคนที่ กำลังจะเจอแสงสว่าง กำลังจะเจอช่องทาง พลังงานของคนที่มีครูบาอาจารย์นำทาง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทาง พลังงานของคนที่มีของดี มีของเก่าติดตัวมานะ พลังงานของคนที่มีสมาธิ เนาะ โอ้ พลังงานของคนที่มีสติ มีสมาธิ ศีลธรรมคุณงามความดี พลังงานของคนที่ชอบมู ชอบไหว้ เออเนาะ อุ๊ย คุณจะเจอแสงสว่าง คุณจะเจอทางออกภายใน สิบสอง ชั่วโมงต่อจากนี้นะ หลังจากที่คุณดูคลิปเนี้ย อาจจะครบเลย สิบสอง ชั่วโมง หรืออาจจะไม่ถึง สิบสอง ชั่วโมงก็ได้ ต่อจากเนี้ย ภายในแบบเนี้ย อยู่ในเวลาเนี้ย คุณดูคลิปนี้ตอนไหนก็ช่างนะ คุณจะมีทางออก คุณจะมีแสงสว่าง ชีวิตมันจะแบบ อืม เจอทางสว่าง เจอทางออก มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางเนาะ เป็นคนมีของ เป็นคนมีครูบาอาจารย์ เป็นคนมี เขาเรียกว่า มีปัญญาญาณ มีแสงสว่างในตัวเอง เออเนาะ หาทางออกให้กับตัวเองได้ โอ้ ต่อจากนี้เป็นไพ่สองเหรียญ เงิน การเงินที่จะหมุนมานะ สภาพคล่องทางการเงินเนาะ คือ คือใครที่ติดติดขัดขัดเรื่องการเงิน ใครที่การเงินสะดุด การเงินไม่คล่องมือ มีเงินแบบ เออ ช่วงนี้อาจจะเข้าซ้ายจ่ายขวา เออ อาจจะมีเงิน มีเงินเข้ามาแหละ แต่ก็ต้องมีเรื่องที่ต้องแบบ ต้องใช้ต้องจ่าย นู่นนี่นั่น เออ ประมาณนี้ แต่มันก็จะมีเข้ามา แต่มันก็ทำให้เรารู้สึกคล่องเนื้อคล่องตัวมากขึ้นเนาะ หรือการปรับจูนอารมณ์ การปรับจูนอะไรบางอย่าง การปรับ balance อะไรบางอย่างนะ ไพ่สองเหรียญตามมาด้วยไพ่เจ็ดถ้วย โอ้ ความคิดสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์ อืม ฝันจะเป็นจริง เจ็ดถ้วย คิดอะไรเยอะแยะเลยนะ เออ วาด วาดโครงการไว้เยอะแยะ มีหลายโปรเจกต์ มีหลายโครงการ มีหลายแผนงาน เออ เนาะ สิ่งที่อยากได้ สิ่งที่อยากทำ สิ่งที่นู่นนี่นั่น เออ เนาะ อยู่ในหัวเยอะแยะเลยนะ อ่ะ เจ็ดถ้วยเขาบอกคุณจะสมหวัง เขาบอกคุณมีโอกาสสมหวังกับสิ่งที่คิด คุณมีโอกาสสมหวังกับสิ่งที่ปรารถนา คุณมีโอกาสสมหวังกับฝันที่ เออ คุณต้องการ เออ นะ สิบสอง ชั่วโมงเนี่ย หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงเนี่ย เนาะ มันเป็นพลังงานของ โอ ที Three of Wands เป็นไพ่สามไม้เท้าโอ้ขึ้นมา เนี่ยคือบางคนนะ ภายใน สาม ชั่วโมงก็ได้ข่าวดีแล้วไม่ถึง สิบสอง ชั่วโมงหรอกเนาะคือเราดูคลิปตอนไหนก็ช่างเนี่ยภายใน สิบสอง หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงเนี้ยนะอาจจะเป็นแบบ สาม ชั่วโมง ห้า ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ สิบ ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยมันมีข่าวดีเข้ามานะมันเป็นสิ่งที่คุณกำลังรอคอยอยู่มันเป็นสิ่งที่คุณกำลังปรารถนาอยู่มันเป็นสิ่งที่คุณกำลังต้องการอยู่เออคือสิ่งตรงเนี้ยนะคุณจะเห็นอืมคุณกำลังจะได้เห็นคุณกำลังจะได้รับคุณกำลังจะแบบ บรรเจิดไอเดียก็ได้หรือว่ามันกำลังจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหรือมันกำลังจะเกิดสิ่งดีเข้ามาอืมเนาะเออเป็นเรื่องราวที่ดีนะเป็นสิ่งที่ดีนะตามมาด้วยอะไรอะ The Star ความสุขความสมหวัง โอ้ เออหนึ่งถึงสิบสองชั่วโมงเนี้ยภายในสิบสองชั่วโมงชั่วโมงเนี้ย คุณจะสมหวังอะไรบางสิ่งบางอย่างเออกับสิ่งที่ปรารถนากับสิ่งที่รอคอยนะแล้วช่วงเนี้ยเป็นช่วงโดดเด่นของคุณเลยเป็นช่วงที่ ออร่าจับเป็นช่วงที่สปอตไลท์ส่องถึงเออนะเป็นช่วงที่แสงอะส่องถึงเป็นช่วงที่แบบอุ้ยผู้คนจับตามองเป็นช่วงที่แบบคุณกำลังจะดังคุณกำลังจะเด่นคนมันเด่นคนมันดังคนมันปังเออสิบสองชั่วโมง The Star มาแล้วจ้ะ สุขสมหวังเนาะกับสิ่งที่ปรารถนาสุขสมหวังกับสิ่งที่ต้องการ สมปรารถนาไพ่ The Star เป็นไพ่แห่งความ เป็นดาวเป็นไพ่แห่งชื่อเสียงเป็นไพ่แห่งความโด่งดังนี่ใครทำออนไลน์บ้าง ใครทำออนไลน์ใครทำโซเชียลสำเร็จโด่งดังสมปรารถนาโอ้ ออร่าออร่าจับราศีจับประมาณนี้สี่ถ้วยไม่ใช่ห้าถ้วยโทษที ไพ่ห้าถ้วยใครที่ยัง move on จากอดีตไม่ได้ใครที่ยัง move on จากเรื่องเก่าๆไม่ได้ใครที่ยัง move on ได้ไม่เต็มร้อยไพ่บอกให้รีบ move on ครูบาอาจารย์บอกให้รีบ move on วางอดีตที่มันไม่ดีซะทิ้งไปซะ delete มันไปซะอดีตที่มันไม่โอเคเนี่ย move on ให้ไว โอ้แล้วสิ่งดีจะเกิดขึ้นนี่คุณจะ move on ได้ไหมได้ The Fool อุ้ยคุณจะ move on ได้ ไพ่ The Fool คือการแบบเป็นอิสระคือการหลุดพ้นจากอดีตที่ไม่ดีคือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ไพ่ The Fool เป็นไพ่ของคนที่แบบ อิสระเสรี เนาะไม่ชอบเงื่อนไขไม่ชอบผูกมัดไม่ชอบข้อบังคับใดๆโอ้ยไพ่ The Fool เป็นการเริ่มต้นหลุดพ้นนี่คุณจะ move on ได้นะห้าถ้วย The Fool อ่าใครที่ชมคลิปนี้แล้วยัง move on ได้ไม่เต็มร้อยต่อจากนี้โอ้ดูเหมือนว่าพลังงานคุณดีขึ้นคุณมีโอกาสที่จะ move on ได้แบบเร็วเลยคุณมีโอกาส move on ได้เต็มร้อยคุณมีโอกาสที่แบบ โอ้ยเริ่มต้นความสุขอะเออนะหลายๆคนจะได้เดินทางหลายๆคนจะได้ move on ได้เต็มร้อยหลายๆคนจะได้มีความสุขหลายๆคนจะได้เริ่มต้นชีวิตที่มันรู้สึกว่าอู้ โอ้สบายจังเลย อะไรอย่างเนี้ยเออเนาะอิสระ The Fool ห้าไม้เท้านี่ ห้าไม้เท้าอ่ะ ห้าถ้วย The Fool ห้าไม้เท้าอ้าวคุณจะได้หลุดพ้นจากปัญหา คุณจะได้หลุดพ้นออกมาจากปัญหาอ่ะห้าไม้เท้าใคร ใครที่มีการแบบสอบ นะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือธุรกิจธุรกิจต้องต่อสู้ธุรกิจต้องแบบแข่งขันเออการแข่งขันแข่งขันทุกกรณีนะไม่ว่าจะเป็นการสอบแข่งขันไม่ว่าจะเป็นการเออเขาเรียกว่าคู่แข่งทางธุรกิจโอ้คุณเจอคู่แข่งแบบไม่ธรรมดานะเนี่ยอืม หรือหรือหรือใครที่มันมีปัญหาที่ยุ่งยากที่มันยังสะสางไม่สำเร็จสะสางค้างคาอยู่เนาะห้าไม้งานยังไม่เสร็จงานยังไม่สำเร็จงานยังแบบโอ้จะทำทันไหมเนี่ยแม่อาจะทันจะสะสางได้ The Fool จะหลุดพ้นเออหลุดพ้นเริ่มต้นเออหลุดพ้นจากอะไรที่มันยุ่งยากเออเนาะนะหรือถ้ามีคู่แข่งทางด้านธุรกิจก็ดูเหมือนว่าคุณจะแบบ อืม คู่แข่งจะถอยอ่ะเออเนาะคู่แข่งจะยอมคู่แข่งจะวางมืออะไรประมาณเนี้ยนะ หรือเปล่าประมาณนี้อ่ะขออีกห้าใบสิบสองชั่วโมงต่อจากเนี้ยเออสิบสองชั่วโมงต่อจากเนี้ยของคุณนะมีอะไรอีกเนาะสิบสองชั่วโมงต่อจากนี้ของคุณเนี่ยคุณจะได้พบได้เจอกับอะไร สิบสองชั่วโมงต่อจากนี้ของคุณ โอ้ย Seven of Wands เจ็ดไม้เท้าอ่ะ ท้ายสำรับเป็นเจ็ดไม้อ่ะเออการ protect การปกป้องการต่อสู้การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเออการ การเผชิญอืม นะโอ้ยชีวิตท้าทายสิบถ้วย สิบสองชั่วโมงต่อจากนี้ความสุข ไพ่แห่งความสุขความสมหวังครอบครัวดี บุตรบริวารคนในครอบครัวอุ้ยครอบครัวเลิศอยู่ครอบครัวดีนะครอบครัวแบบปังอ่ะเออนะข่าวดี ข่าวดีถ้าไม่ตัวคุณก็คนในครอบครัวมีข่าวดีนะในสิบสองชั่วโมงต่อจากนี้บอกเลยนะบอกเลยไพ่สิบถ้วย The Star มาอู้สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้าภายในสิบสองชั่วโมงบางคนเนี่ยจะมีคนบอกรักจะมีคนสารภาพรักจะมีคนมาขอแต่งงานก็ได้นะต้องบอกนะเป็น Random พลังงานโดยรวมนะใครรอที่แบบอุ้ยเมื่อไหร่เขาจะขอหนูแต่งงานนะแม่เมื่อไหร่เขาจะบอกรักหนูแม่อะไรอย่างเนี้ยโอ้มีมี เขาเรียกว่ามีหวานนะช่วงนี้มีหวานเออนะมีโอกาสสมหวังนะเรื่องความรักอ่ะเออเนาะใครรอแฟนขอแต่งงานเนี่ยโอ้ยมีโอกาสนะโอ้ครอบครัวสุขสันต์ครอบครัวดีหรือว่าบางคนก็ได้บ้านด้วยสิบสองชั่วโมงนี้เนาะหลายๆคนเลยมีโอกาสได้บ้านภายในสิบสองชั่วโมงหรือว่าไปดูบ้านเออนะหรือภายในสิบสองชั่วโมงก็แบบ มีคนมาขอแต่งงานหรือมีคนมาสารภาพรัก อุ้ยไพ่ไพ่สิบสิบถ้วยแล้วก็ตามมาด้วยสี่ไม้อะเป็นไพ่แห่งความมั่นคง ภายใน สิบสอง ชั่วโมง หลายๆคนแบบมั่นคง มั่งคั่ง ปัง เออ งานปังครอบครัวดี ความรักดี บ้านดี อุ้ยเลิศ ภายใน สิบสอง ชั่วโมงต่อจากนี้ เก้าถ้วย สิบถ้วย คุณจะมีความสุข คุณจะมีความสุข คุณจะมีความ perfect คุณจะมีความสมหวังภายใน สิบสอง ชั่วโมงต่อจากนี้มีเรื่องราวข่าวดี มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอนภายใน สิบสอง ชั่วโมงต่อจากนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งดีนะที่จะเข้ามาเนาะ The Tower ปุบปับฉับพลันกระทันหัน เร่งด่วน ปุบปับฉับพลันกระทันหันเซอร์ไพรส์ สิบสอง ชั่วโมงนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์ข่าวดี สิบสอง ชั่วโมงนี้มีใครบางคนที่ดูคลิปนี้อยู่อาจจะได้รับข่าวดี ได้เรื่องดีแบบโอ้ไม่คาดไม่คิดมาก่อน สิบสอง ชั่วโมงต่อจากนี้ โอ้ไพ่หนึ่งไม้เท้า X of Wands อ่ะ สิ่งดีเกิดขึ้น ภายใน สิบสอง ชั่วโมงต่อจากนี้เนี่ย อืม บางคนนะ มีการแบบการงาน ประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงในการงาน ภายใน สิบสอง ชั่วโมงต่อจากนี้ มีคนพูดถึงคุณในสิ่งที่ดี มีคนแบบขยับขยายชื่อเสียงให้คุณเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่คุณทำงานที่คุณทำ จนทำให้คุณน่ะมีโอกาสที่ขยับขยายมีชื่อเสียงไปในทางที่ดี เออนะ หรือภายใน สิบสอง ชั่วโมงนี้อาจจะมีงานเข้ามากระทันหัน โปรเจกต์งานอะไรอย่างนี้ หรือว่ามีออเดอร์เข้ามากระทันหัน มีงานเข้ามาแบบอุ๊ย ภายใน สิบสอง ชั่วโมงนะ เออนะ ไม่รู้หรอกว่าเป็นชั่วโมงที่เท่าไหร่ แต่ภายใน หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงเนี้ยอาจจะได้รับข่าวดีเรื่องการงาน อาจจะมีข่าวดีเรื่องการงาน หรือมีชื่อเสียงเรื่องการงานนะ ภายใน สิบสอง ชั่วโมงคุณจะแก้ไขปัญหาทัน สะสางงานทัน อืม ภายใน สิบสอง ชั่วโมง ถ้าอะไรที่มันค้างคาหรือมันยุ่งเหยิงยุ่งยากอยู่ที่รู้สึกว่า มันจะต้องแก้ต้องทำอะไรอย่างเงี้ย คุณจะทำได้ทันอ่ะ คุณจะแก้ทันอะ เออเนาะ มันจะทันท่วงที มันจะทันเวลานะ ภายใน สิบหนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงเนี้ยมีข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอนนะ เด่นเลยความรักกับการงานเนาะ แล้วก็เรื่องแบบความสุขอะ เออ ภายใน สิบสอง ชั่วโมงคุณจะรู้สึกว่ามันเบาสบาย รู้สึกมันถูกปลดปล่อย รู้สึกมันเป็นอิสระ รู้สึกมันได้ดั่งใจ รู้สึกว่าคุณมีชื่อเสียงมากขึ้น รู้สึกว่าการงานประสบความสำเร็จ รู้สึกว่ามีคนพูดถึงคุณในเรื่องงานเรื่องชื่อเสียงในทางที่ดีเออ ภายใน หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงเนี้ยเป็นสัญญาณที่ดีเลย เป็นข่าวดีเลย แล้วบอกเลยใครรอเซอร์ไพรส์อะไรบางสิ่งบางอย่างต้องแอบกระซิบนะ ภายใน หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงมีเซอร์ไพรส์ข่าวดี ไม่รู้แหละเป็นเรื่องอะไรก็ไม่รู้แต่มีเซอร์ไพรส์ข่าวดีให้คุณแน่นอน อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์เขามาขอคุณแต่งงาน อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์เขามาสารภาพรัก อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์เขาซื้อบ้านให้คุณ อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่คุณได้งานที่ดี อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่มีออเดอร์งานเข้ามา อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์อะคือมันเป็นเซอร์ไพรส์ข่าวดีอะก็แล้วกัน เออนะ เออประมาณนี้ทั้งหมดทั้งมวลนะ ภายใน สิบสอง ชั่วโมง ต่อจากนี้เนี่ย เออนะ จากที่คุณได้ชมคลิปนี้เลยเนี่ย หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นชั่วโมงที่เท่าไหร่ คุณจะได้เจอแบบ โอ้ยประมาณนี้แหละนะอ่ะโอเค สุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนาพลังงานดีๆรับไว้ ถูกใจรับไว้ ไม่ถูกใจเลื่อนผ่าน ชอบใจรับไว้ ไม่ชอบใจปิดทิ้ง เออนะ ประมาณนี้อ่ะครูบาอาจารย์เทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เปิดทางค่ะ เปิดโชคค่ะ รับพลังงานดีๆ ค่ะ ปัง ร่ำรวย มั่งคั่ง เจริญนะคะ สวัสดีค่ะ